สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับตั๊กกับมุมมองดัชนีค่ะ และวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาอัปเดตแผนกันต่อนะคะ กับตัว ดี อี สี่สิบ แล้วก็ ยู เอส หนึ่งร้อย นะ จากเมื่อวานนะคะที่มีข่าวเข้ามาหลายข่าวเลยทำให้หน้ากราฟของเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตแผนกันเลยนะคะเริ่มต้นกันนะคะ กับตัวของ ดี อี สี่สิบ เลย ดี อี สี่สิบ เมื่อวานจ้า ดูจากแท่ง เป็นแท่งเขียวนะคะ ปิดขึ้นไปเลย ดันมาจากพี่วีคเนาะ จากที่เราบอกว่าเนี่ยตรงแถวโซนนี้นะ มีโอกาสที่เราจะเข้า test ได้นะคะ และใครที่อยู่ใน Telegram เนี่ยก็จะเห็นว่าเรามีการส่งสัญญาณแถวๆบริเวณนี้แหละ แต่พอน้องอ่ะเขาได้ย่อลงไปก่อนเนี่ย เราได้ทำการ cancel ทันที เพราะว่ารูปทรงโครงสร้างของเขานะคะ เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเนาะ แล้วก็หนึ่งนะคะ ดันมาจาก demand ของพี่วีคด้วยด้านล่างตรงนี้ ยังคงเป็นสีเขียวนะคะ ที่มีแรงดันราคาอยู่นั่นเอง เดี๋ยวไปดูใน เอช สี่ กัน โอ้โห ดูด่านต่างๆที่เรากางไว้นะคะ ลุหมดเลย ลุหมดเลยนะคะ แล้วก็ในระหว่างตรงนี้ไม่มีสัญญาณ confirm อะไร ให้เราเข้าเทรดเลยนะคะทุกคน จนมาถึง supply สุดท้ายนี้ เอช สี่ มีการ test และย่อลงไปนะคะ มีการย่อลงไปเล็กน้อย แต่สิ่งที่เขาทำได้ก็คือจากที่เราอะบอกไว้ว่าเมื่อวาน ถ้าเขาว่าลงตรงนี้ได้ เขามีโอกาสที่จะลงไปจนถึง demand day ด้านล่างถูกไหมคะ แต่พอเขาชนะขึ้นไปแบบนี้ เรามีโอกาสได้เปลี่ยนหน้าเทรดแล้วค่ะ จาก pattern นะคะ ที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้ว นี่นี่อ่ะ ตรงไหน ปึ๊บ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  นี่ ฟึบปึ๊บ ปึ๊บ ชนะขึ้นไปแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะรอย่อแล้วก็ buy นะคะ นี่แหละ แล้วเขาก็มาติดอยู่ที่ supply นี้เนาะกำลังจะกดราคาให้กับเรางั้นเรากาง Fibo รอเลย ว่า คิว เอ็ม นะคะ จะอยู่ตรงไหน นี่ หกสิบเอ็ดจุดแปด ถึง เจ็ดสิบแปดจุดหก ค่ะ เป็น pattern คิว เอ็ม ที่เราจะรอเข้าเทรดกันในวันนี้ นี่ แถวแถว หนึ่งแปดสี่สี่ศูนย์ จนถึง หนึ่งแปดสามแปดศูนย์ ละกันโดยประมาณเนาะ เจ็ดแปด นะคะ โดยประมาณตรงนี้ก็สามารถพิจารณาในการเข้าเทรดด้วย pattern คิว เอ็ม ได้ และนอกจากนั้นค่ะ นอกจากมี คิว เอ็ม แล้วยังมีโซนน่ารักน่ารักอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นโซนของ เอช สี่ ก็ไม่น่ารักนะ เป็นพี่ใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ ในเป็นโซนของ เอช สี่ นะ ที่เขามารับราคาแถวบริเวณนี้ด้วย โอ้ สวยนะเนี่ย ถ้าลงมาถึงได้นะคะ เพราะฉะนั้น pattern วันนี้ของเราง่ายมากเลย รอเป็น pattern คิว เอ็ม นะคะ แถวๆกับ demand รวมถึงมี demand ด้านล่างที่รอรับอยู่ ซึ่งก็จะอยู่ในกรอบคาบเกี่ยวเนี่ยของ คิว เอ็ม นะคะ ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่าง อย่างที่บอกไปว่าให้สังเกตนะว่าแท่งเทียนเนี่ยเขาปิดต่ำกว่า หนึ่งแปดสี่ศูนย์ศูนย์ จริงไหม สุดท้ายค่ะ กลับมายืน หนึ่งแปดสี่ ร้อย แล้ว ดันตัวเองกลับขึ้นไปเลย ภาพในวันนี้ของ ดี อี นะคะ เราจะรอย่อแล้วก็ buy กันต่อ อืม buy ไปได้จนถึงไหนแน่นอน เราต้องเก็บแถวๆนี้ก่อนนะคะ เก็บแถวๆ supply เดิมก่อนเนาะ แล้วค่อยกันหน้าทุนไปจนถึงด้านบน อ่ะเนี่ยโหระยะเท่านี้ก็ เก็บกำไรกันแล้วนะคะ ส่วนด้านบนเนี่ยมีอะไรอยู่บ้าง มี supply ค่ะ ยังคงมี supply กดอยู่เหมือนเดิมนะคะทุกคน ตรงข้างบนเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแรงเลยนะ นี่นะคะ รวมถึงเดี๋ยวนะ มีแนวต้านด้วยที่สำคัญแถวๆนี้ หนึ่งแปดเจ็ดห้าศูนย์ นะคะ มีแนวต้านที่สำคัญ ขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่ง แถวนี้ชุบชุบก็จะมีเป็นแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งแปดแปดสามศูนย์ เนาะ หนึ่งแปดแปดสามศูนย์ อ่ะ เดี๋ยวเขียนไว้ให้ ตรงนี้นะคะ ถือว่าเป็นแนวต้านที่สำคัญเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราจะรอให้เขาย่อ ตรงนี้แหละ มันมี pattern คิว เอ็ม ให้เราเข้าเทรดได้ เราก็เข้าเทรดด้วยหน้าเทรดที่เราเห็น แต่ถ้าน้องมาเด้ง คิว เอ็ม แล้วลงไปปุ๊บ อ่ะ ไปเด้ง demand ให้เราสักนิดนึง แต่ว่ายังไม่ผลักตัวเองกลับขึ้นไปได้ เนี่ย ก็มีโอกาสที่น้องนะคะ จะกลับมาเป็นฝั่ง sell ได้อีกรอบหนึ่ง เราจะหาโอกาสในการเด้งแล้วค่อย sell ลงไปถึงด้านล่าง ตรงนี้เห็นไหม นะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยค่อนข้างจะต้องดูสองหน้าเลย แต่หน้าแรกที่เราเห็นชัดเจนเลยก็คือการเกิด คิว เอ็ม และ คิว เอ็ม นะคะ เก็บเด้งไปก่อน เนาะ เก็บเด้งไปก่อนนะคะ แบ่งเก็บทางกำไรกรอบค่อนข้างกว้างเลย ร้อยกว่าจุดนะคะ กรอบค่อนข้างกว้าง แถวนี้ประมาณร้อยกว่าจุดเนาะ แบ่งแผนได้นะคะ แผนที่หนึ่งเป็น demand ของ เอช สี่ ตรงนี้ แผนที่สองเป็นโซน คิว เอ็ม ตรงนี้ และแผนที่สามค่อยมารอ confirm ใน demand ด้านล่างอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าหากว่าน้องอ่ะเขาไม่หลุดลงไปจริง เอ้ยเขาไม่ขึ้นไปจริงๆนะ เขาก็มีโอกาสที่จะกลับตัว ลง อีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้นะคะ แบบเส้นนี้ มาเดี๋ยวเปลี่ยนสีให้ แบบสีดำ เพราะฉะนั้นในจุดต่างๆตรงนี้เราสามารถที่จะเก็บทำกำไรได้อย่างแน่นอนนะคะ แล้วดูทีท่าเขานิดนึงว่าเขาว่าจะเด้งขึ้นต่อไหม หรือว่าจะแบบยังพยายามเทตัวลงไปอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายถ้าเขายังยืนยันคำเดิมว่าถ้าเขามีแท่งที่ปิดต่ำกว่า หนึ่งแปดสี่ศูนย์ศูนย์ ได้ เราจะหาโอกาสในการเด้งแล้วก็ sell ไปจนถึง demand ด้านล่าง ซึ่ง demand ด้านล่างยังคงรับอยู่ นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในจุดต่างๆเนี่ยสามารถที่จะพิจารณาในการเข้าเทรดได้ตามปกติตาม pattern ที่เราเห็นเลย และถ้าเขาหนอเข้าไปด้านบน ขอให้เขาสร้างเป็น pattern แบบนี้ ฉีกขึ้นไปย่อให้เราได้ย่อแล้วก็ buy แบบนี้เหมือนกันนะคะ อืม ให้เขาสร้างโครงสร้างฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้เนาะแล้วเราจะได้หาโอกาสจุดต่างๆให้เราเข้าเทรดได้นั่นเองนะคะอ่ะไปดูต่อในส่วนของ ยู เอส ร้อยกันบ้าง ยู เอส ร้อยทุกคนคิดดูอัปเดตต่อจากเมื่อวาน ตรงเนี้ยว่าใกล้แล้วนะว่าเป็นจุดที่ใกล้แล้วสุดท้ายน้องพักตัวค่ะแล้วฉีกเตงกลับขึ้นไปเลยเอองั้นเดี๋ยวล้างขอล้างหน่อยไปดู day พี่ day เมื่อวานปิดเขียวแน่นอนโอ้โหเขียวแบบเขียวเขียวจริงๆนะคะเขียวแบบเด่นเป็นสง่าขึ้นไปเลยและสร้าง demand เนี่ยเมื่อวานที่เราบอกว่าน้องพักตัวพักตัวนะและน้องไม่มารับเราเลยจ้าไปแบบไม่รอไปแบบไม่รอใครเลยนะคะนี่ก็มีแนวรับนะคะที่รับราคาด้วยดันขึ้นไปเนาะใน time frame day เก้าแปดศูนย์ แถวนี้นะคะงั้นไปดูต่อใน time frame เล็กกว่านี้หน่อยว่าวันนี้เรามี pattern ตรงไหนที่น่าสนใจในเข้าเทรดนี่เห็นปะพักตัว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 สุดท้ายป้าบมีขาวนะคะเมื่อวานขึ้นไปเลยจ้าทุกคนและน่ารักเหมือนเดิมสร้าง pattern ให้เราเข้าเทรดไว้มีจุดที่หนึ่งนะคะตรงนี้หนึ่งอันจุดที่สองมีตรงนี้หนึ่งอันนะคะเป็นสองจุดที่น่าสนใจรวมถึงแถวแถวตรงที่เขาพักตัวแล้วก็ดันตัวเองขึ้นไปอีกอันหนึ่งก็คือหนึ่งเก้าหนึ่งสองห้าแถวแถวนี้ก็ถือว่าเป็นสามจุดที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะคะใน time frame เอช สี่ ถามว่าตรงเนี้ยไม่น่าสนใจหรอก็ดูเป็น demand นะแต่จะบอกว่าเขาเป็น demand ที่ไม่ค่อยแข็งแรงค่ะเพราะฉะนั้นหากไม่มีสัญญาณ confirm ตรงเนี้ยอาจจะไม่ได้เข้าเทรดเนาะอาจจะใช้อาจจะต้องใช้เป็นสัญญาณ confirm หรือว่าอาจจะเด้งได้น้อยเพราะว่าเนื่องจากเมื่อวานเนี่ยเป็นการผลักมาจากข่าวนะคะผลักมาจากข่าวโซนที่อยู่แถวบริเวณนี้อาจจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่แต่เดี๋ยวเราไปดูการ confirm ใน time frame ย่อยๆได้เช่นเดียวกันไปดูใน เอช หนึ่ง โอ้โห เอช หนึ่ง ทำอะไรนี่ เอช หนึ่ง เนี่ยยังไม่มีอะไรที่ให้เราเข้าเทรดได้เลยแต่ว่าจะมี pattern หนึ่งถ้าสมมติว่าน้องอ่ะเขาทิ้งตัวลงมานะตอนนี้นะเพราะณปัจจุบันเนี้ยด้านซ้ายมือเนี่ยไม่มี supply ไม่มีอะไรแล้วค่ะแต่แน่นอนว่าการขึ้นไปก็ต้องมีการเทขายทำกำไรอยู่แล้วถ้าน้องทิ้งตัวลงมาชนะสวิงนี้ปุ๊บอาจจะเกิด pattern สร้างแบบนี้ปุ๊บก็จะลงไปหา demand ของ เอช สี่ ที่เราเฝ้ารออยู่ก็เป็นได้นะคะยังไง เอช สี่ เนี่ยเป็นโซนที่สวยงามมากๆอาจจะมีการทำโครงสร้างแบบนี้โครงสร้างนี้จะเกิดใน เอช หนึ่ง นะแล้วเราก็จะรอเข้าเทรดใน time frame เอช สี่ กันต่อหรือ ไม่อะ ไม่ลงมาแล้วจ้ะ ให้เขาทำ demand สวยๆให้กับเราหน่อย ฉี่ขึ้นไปให้เราย่อ แล้วก็ buy กันต่อนั่นเองนะคะ ส่วน demand ด้านล่างถ้าลงมาถึงเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนเทรนลงมาได้ เพราะฉะนั้นให้เราใช้สัญญาณ confirm ในการเข้าเทรดด้านล่างนี้นะคะ อืม ก็จะมีสาม pattern แหละที่เราจะรอเข้าเทรดกัน โอเคนะ โอ้โห วันนี้ ยู เอส ร้อย ง่ายมาก ดี อี ก็ง่ายมากๆเช่นเดียวกัน เป็นภาพที่มีเทคนิคให้เราเข้าเทรดนะคะ โอเค และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือมุมมอง ดี อี สี่สิบ แล้วก็ ยู เอส ร้อย ประจำวันพฤหัสที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ วันนี้นะคะ pattern ค่อนข้างจะง่ายเลย เห็น pattern ในการเข้าเทรดได้แบบสบายๆ ก็ให้พี่ๆนะคะ ตั้ง alert ไว้เมื่อมาถึงจุดก็สามารถใช้สัญญาณ confirm เพิ่มเติมเพื่อเข้าเทรดได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ตาขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ถ้าเรารู้เรื่องนี้ไวกว่านี้นะ เราคงรวยเร็วกว่านี้เพิ่มขึ้นอีกสิบเท่าอะ ข้อแรกเลย เราต้องสร้าง บี ไอ ก่อน หรือว่า Basic Income ให้มันได้ก่อน ผมได้แนวคิดมาจากนโยบายของต่างประเทศที่เขาเนี่ยเรียกสิ่งนี้ว่า ยู บี ไอ หรือว่า Universal Basic Income ที่มันแปลง่ายๆว่ารายได้พื้นฐานสำหรับทุกๆคนเลย ซึ่งในข้อที่สองเนี่ยก็คือการที่เราได้ทำสิ่งที่เรารักแล้ว พอเราไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องเงินแล้วอะแล้วเราได้ทำทุกๆวันกับสิ่งที่เรารักจริงๆอะ มันจะทำให้เราอะมีความเติบโตอย่างก้าวกระโดด แล้วพอเราไปสุดทางได้ เราจะกลายเป็นเบอร์หนึ่งของเส้นทางนี้ คุณจะเพิ่มรายได้ได้อย่างมหาศาลเลย ในข้อที่สามเนี่ยก็คือ double การ duplicate หรือว่าการ double มันขึ้นมา ถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่ เก่งที่สุดในวงการนั้นแล้วอ่ะ มีค่าตัวแบบคนพร้อมจ้างคุณอ่ะเป็นหลักแสนหลักล้านเลย แต่ถ้าวันนี้คุณ duplicate ออกไปไม่ได้ ก็จบ ข้อสี่เนี่ย invest with compound interest คุณต้องทำยังไงก็ได้ให้ เงินมันงอก อัตโนมัติ โดยที่คุณไม่ต้องไปยุ่งกับมันแล้ว ในข้อที่ห้าถ้าคุณรู้เรื่องเนี้ย มันจะทำให้เราอะยุติ ความคิดเรื่องการเงินไปอีกนานแสนนาน ยกตัวอย่างอย่างปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ก็ได้นะครับ มูลค่าทรัพย์สินทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดหก billion ตีเป็นเงินไทยก็คือประมาณ ห้า ล้านล้านบาท คุณคิดแค่ว่าขอโตปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็พอ ปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ ห้า ล้านล้าน ก็คือ ห้าหมื่น ล้าน บาท แล้วถ้าเกิดว่าคุณเองตั้งเป้าว่าอีก สาม เดือนถึงหกเดือนข้างหน้าเนี่ย คุณอยากที่จะมีระบบแบบเนี้ย มันเป็นระบบที่ตายตัว แล้วคุณแค่ทำตามมัน เมื่อกี้ผมพูดแบบภาพกว้างเนาะ ให้เป็นคอนเซปต์ แต่ถ้าคุณไม่อยากได้แค่คอนเซปต์อะ คุณอยากได้วิธีการไปด้วยเลย ผมบอกเลยว่าไม่อยากให้พลาดงานนี้ Investor Vision สองพันยี่สิบสี่ ลองไปเข้าดู อืม